หาทัวร์จีนแบบไม่ลงร้านทำยังไง สวัสดีครับ LetsGoTour เรื่องเที่ยวเที่ยวเรื่องทัวร์ช่วงนี้มีโปรแกรมทัวร์จีนออกมาเยอะมาก แล้วก็มีลูกค้าให้ความสนใจจำนวนมากด้วยนะครับ แต่มีสเปคอย่างหนึ่งที่ลูกค้ามักจะต้องการ นั่นก็คือจะเอาทัวร์แบบไม่ลงร้านรัฐบาล ทัวร์ไม่ลงร้านก็คือแบบใช้เวลาในการเที่ยวแบบเต็มที่นะฮะยอมจ่ายแพงนิดนึง แต่ว่าไม่ต้องไปเสียเวลาในการเข้าร้านแล้วก็ฟังเขาบรรยายถึงสรรพคุณสินค้า แล้วก็พยายามที่จะขายของให้เรานะฮะพวกโบหิมะเอยครีมไข่มุกเอยอะไรพวกนี้นะครับ ก็ผมจะมา บอกวิธีในการหาโปรแกรมแบบง่ายๆเลยนะฮะทางเว็บไซต์ของ Let's Go เพราะว่าเราออกแบบมาเพื่อให้หาง่ายอยู่แล้วนะครับ โดยที่จะเป็นทางคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือก็ได้นะฮะ ถ้าเป็นมือถือเนี่ยก็เข้าไปที่มันจะมีปุ่ม 3 ขีดนะฮะ ซึ่งก็คือที่เรียกว่าแฮมเบอร์เกอร์นะฮะ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ เวลากดเข้าไปเนี่ยทัวร์จีนมันอยู่ในเอเชีย เราก็ดูที่เอเชียนะฮะ แล้วก็ขวามือที่มีลูกศรนะฮะ ก็กดเข้าไปเพื่อที่จะหา ทัวร์จีน ทีนี้ทัวร์จีนเนี่ยจอบางจอมันอาจจะตกขอบนะฮะทางขวาเราก็เลื่อนเข้ามาหน่อยนึงนะฮะ เราก็คลิกหลังทัวร์จีน ก็กดเข้าไปนะฮะ ก็จะมีเมืองต่างๆ สมมุติว่าเราอยากจะไปจางเจียเจี้ยเดือนตุลาคมนะครับเราก็เลือกก่อนว่าจางเจียเจี้ยนะฮะ ก็ลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะมีจางเจียเจี้ยก็คลิกเข้าไปนะครับ ณตอนนี้มีโปรแกรมจางเจียเจี้ยทั้งหมด 14 โปรแกรมอยู่ในเว็บไซต์นะฮะ เราก็จะเลือกว่าเดินทางเดือนตุลาคมใช่ไหมครับ ก็กดไปที่คัดกรองนะฮะ ซึ่งถ้าเป็นPC เนี่ยมันจะมีเมนูคัดกรองอยู่แล้ว แต่พอเป็นมือถือเนี่ย เนื่องจากพื้นที่มันจำกัดนะฮะ เราก็ซ่อนไว้นะฮะ ก็กดไปที่คัดกรองแล้วก็เลือก ตุลาคมนะครับ ซึ่งผมก็จะยกตัวอย่างเป็นแบบวันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคมนะครับ แล้วก็กด ค้นหา ซึ่งเมื่อกี้ 14 โปรแกรมนะครับ พอเป็นตุลาคมก็จะเหลือ 10 โปรแกรม ทีนี้ เราจะเอาแบบ ไม่ลงร้านรัฐบาลทำยังไงนะครับ มันก็มี 2 วิธีครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ เลื่อนไปทางคอลัมน์ทางขวาแล้วก็ดูสัญลักษณ์ได้นะครับ การเลื่อนเนี่ยก็เลื่อนไปเลยนะฮะ หรือเราอาจจะตะแคง มันก็จะดูง่ายขึ้นนะฮะ แล้วก็เลื่อนเอานะครับ แต่สมมุติว่าเราไม่ตะแคงก็ได้ แล้วเราก็ดูนะฮะ ไปข้างหลังเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์นะครับที่เป็นรูปกระเป๋าแล้วก็มีกากบาท อันนั้นแหละครับ โปรแกรมที่มีสัญลักษณ์นี้แปลว่า ไม่เข้าร้านรัฐบาลนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ตอนนี้มันมี 10 โปรแกรมใช่ไหมฮะ เราอาจจะ ตัดไอ้ที่เข้าร้านออกให้หมดเลยนะฮะ เพื่อที่จะได้เหลือเฉพาะ โปรแกรมที่ไม่ลงร้านจริงๆ เราอาจจะส่งเฉพาะโปรแกรมเหล่านี้ไปให้เพื่อนนะฮะ เราก็ไม่อยากจะให้มีไอ้พวกเข้าร้านปนเข้ามานะครับ เราก็กลับไปที่คัดกรองอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ดู หัวข้อนะฮะที่เรียกว่าอื่นๆ ในนั้นมันจะมีให้ติ๊กนะครับว่าไม่เข้าร้านรัฐบาล พอเราติ๊กเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กลับไปค้นหาใหม่นะครับ กดปุ่มค้นหาเห็นไหมฮะตอนนี้ก็จะเหลือแค่ 4 โปรแกรมแล้ว ซึ่งทั้ง 4 โปรแกรมเนี่ยก็จะไม่เข้าร้านรัฐบาลทั้งหมดเลยนะครับ เป็นไงครับ หาง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนนะฮะ เราก็จะสามารถคัดกรองโปรแกรมที่เราไม่เอาเนี่ยออกไปเหลือเฉพาะที่ตรงกับสเปคของเรานะครับ ก็ลองหาดูนะครับ ใคร สงสัยต้องการสอบถามอะไรก็ติดต่อทางเรามาได้เลยนะครับ ทาง LINE ก็ @letsgo หรือว่าทาง YouTube ทาง Facebook ก็ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามช่องของเรานะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ